วอร์เรน บัฟเฟตก็มีการออกมาเขาเรียกว่า cash pile นะครับเอาเป็นว่าผมสรุปคร่าวๆแล้วกันนะ ตอนนี้แกตังเหลือเยอะ แกมี cash pile อยู่ประมาณสัก สองร้อย billion ดอลลาร์นะครับคือแถวแถวบ้านเรียกว่าตอนนี้แกไม่เข้าหุ้นอะไรเลย และแกก็ออกมาเตือนนะแกบอกว่าเป็นนักลงทุนที่ดีเนี่ยต้องรู้จักอดทน แล้วก็รอเวลาให้เหมาะ แล้วก็เมื่อเวลายังมาไม่ถึงเนี่ยการเก็บ cash ไว้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไร เป็นเรื่องที่ดีนะครับณตอนนี้เนี่ย Berkshire Hathaway เนี่ยตอนนี้มีซัดไปแล้วเนี่ยสองร้อย billion นะเอาแถวบ้านเล็กตอนนี้ยังไม่รู้จะลงอะไร ยังไม่รู้จะลงหุ้นตัวไหน แล้วก็หุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มันขึ้นมาจนถึงจุดนี้เนี่ยถามว่าหุ้นสูงไหมต้องเรียกว่าสูงนะแต่ว่าประเด็นมันคือว่าอะไรรู้ไหมมันไม่ได้สะท้อนตัวเศรษฐกิจจริงๆไงการที่หุ้นมันดีเนี่ยมันก็เป็นแค่เศรษฐกิจในตลาดหุ้นนะมันไม่ใช่เศรษฐกิจแบบเศรษฐกิจจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยอาจจะมองก็ได้นะว่าไม่แน่นะไอ้หุ้นที่ขึ้นอยู่เนี่ยมันคือ bubble ฟองสบู่หรือเปล่าแล้วเราสังเกตเห็นจากอาการอากัปกิริยาของ ซี อี โอ แต่ละคนถอยหุ้นออกตลอดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กอีลอน มัสก์นะหลายๆคนช่วงนี้ขายหุ้นตัวเองออกไม่รู้เป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่านะว่ากำลังจะมีการเทหุ้นไหมนะตอนนี้ก็คือยัดของใส่มือนักลงทุนหลายๆคนเลยนะว่าขนาดเป็นมาร์คเนี่ยพี่มาร์คเนี่ยปกติไม่ขายนะก็ยังต้องขายหุ้น Facebook ออกนะอันนี้ก็เลยเป็นสัญญาณที่น่าสนใจคุณปู่เนี่ยก็ไม่ซื้อด้วยนะแล้วก็มีการเอามาบอกเนี่ยนะบอกว่ามันต้องอดทนให้เป็นนะเออเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะอันนี้คือข่าวข่าวหนึ่งที่หยิบมาให้ดูแล้วกันว่า อืมเขาวิเคราะห์กันแบบนี้นะฮะส่วนเพื่อนๆตัดสินใจยังไงก็ นะคิดให้ดีแล้วกันนะไม่เป็นคำแนะนำการลงทุน